สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังมาเจอกับครูอุ้มเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์เราก็เจอกันในสัปดาห์นี้เป็นครั้งที่ 3 นะคะสำหรับในส่วนของวิชาภาษาไทย ในส่วนของคลิปวิดีโอที่ผ่านมานักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของคำซึ่งล่าสุดก็คือนักเรียนก็จะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของคำอุทาน ซึ่งคำอุทานเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2แบบก็คืออุทานบอกอารมณ์และอุทานเสริมบทในส่วนของคำอุทานบอกอารมณ์อันนี้นักเรียนไม่มีปัญหาใดๆนะคะตอนนักเรียนทำงานส่งมาแต่ในส่วนของคำอุทานเสริมบทยังมีนักเรียนบางส่วนที่ยังทำมาไม่ถูกต้องอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าอะไรแต่คุณครูก็ได้มีการชี้แจงเพิ่มเติมไปแล้วนะคะว่าการคำอุทานเสริมบทเนี่ยจะเป็นคำอุทานที่มีคำสร้อยมาห้อยหน้าหรือห้อยหลังเช่นสมมุติว่าคุณครูให้คำว่ากางเกงมาในโจทย์ใช่ไหมแต่ว่านักเรียนบางคน เขียนว่ากางเกงแล้วก็มีคำว่าเติมคำว่าขาดมาแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย อัศเจรีใช่ไหมคะซึ่งอันนั้นยังไม่ถูกแต่ถ้าเป็นอุทานเสริมบทจะต้องนักเรียนจะต้อง บอกว่ากางกงกางเกงนั่นเองก็เพื่ออะไรเพื่อเป็นการมีการเพิ่มคำสร้อยขึ้นมาเพื่อให้ข้อความของเกงมีความยืดยาวขึ้น ถึงแม้จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ตามทีนี้ก็พอคุณครูได้บอกนักเรียนว่ายังมีนักเรียนบางส่วนที่ยังทำไม่ถูกต้องให้นักเรียนแก้ไขก็คุณครูก็ต้องขอชื่นชมทั้งนักเรียนที่ทำมาถูกต้องในรอบแรกแล้วก็นักเรียนที่ได้แก้ไขแล้วก็ส่งกลับมาอีกรอบนึงขอชื่นชมนักเรียนทุกๆคนที่ให้การความร่วมมือในการเรียนการสอนเป็นอย่างดีสำหรับในส่วนของชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะนักเรียนซึ่งก็จะเป็นเรื่องของประโยคและส่วนประกอบของประโยคนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนที่เราจะไปดูเดี๋ยวเรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน 1. อธิบายส่วนประกอบของประโยคได้ 2. จำแนกส่วนประกอบของประโยคได้และ 3. บอกความสำคัญของประโยคได้นั่นเอง ทีนี้เราก็ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูว่าประโยคหรือส่วนประกอบของประโยคคืออะไร เราก็มาทบทวนในส่วนของเรื่องคำแล้วก็กลุ่มคำกันก่อนคำก็คือเสียงที่เปล่งออกมาจะต้องมีความหมายไม่ว่าจะเปล่งออกมากี่ครั้งก็ตามแต่ว่าเสียงนั้นก็จะต้องมีความหมายนะคะแต่ถ้าพยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้อันนั้นในส่วนของพยางค์แต่ในส่วนของคำจะต้องมีความหมายส่วนกลุ่มคำก็คือการนำคำตั้งแต่2คำมารวมกัน2คำขึ้นไปมารวมกัน ทำให้เกิดความหมายที่เพิ่มขึ้นแต่ยังให้ความแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์เหมือนกับเป็นประโยคทีนี้มาดูกันสมมุติคำว่าจานถ้าเป็นกลุ่มคำก็คือล้างจานแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ล้างจานหรือผู้กระทำนะคะนักเรียนอันนี้เราก็จะเรียกว่ากลุ่มคำนั่นเองข้าว กินข้าวกินข้าวก็เป็นกลุ่มคำเรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนกินข้าวคือเรายังไม่รู้ว่าผู้กระทำเป็นใครนั่นเองทีนี้ก็มาดูในส่วนของประโยคกันทีนี้ ประโยคก็คือกลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระเบียบ และมีเนื้อความครบบริบูรณ์ว่าใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไร ประกอบไปด้วย ภาคแสดงไม่ใช่นะคะประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงมีสองแบบนะมีสองภาคนะคะก็คือภาคประธานและภาคแสดงจำให้ดีนะคะประโยคจะมีประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดง ทีนี้เราไปดูกันต่อ ภาคประธานคืออะไรภาคประธานก็คือบอกให้รู้ว่าใครหรือสิ่งใดเป็นผู้กระทำอาการหรือเหตุการณ์ใดเราก็มาดูในส่วนของภาค ประธานนะคะก็จะมีประธานและก็ ส่วนขยายประธานนั่นเอง ทีนี้ก็มาดูกัน ในส่วนของภาคแสดง ภาคแสดงก็คือบอกอาการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็จะมีกริยา บวกกับส่วนขยายกริยาบวกกับกรรมบวกกับส่วนขยายกรรมทีนี้เราก็มาดูในส่วนของโครงสร้างประโยคนั่นเองโครงสร้างประโยคจะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือ ประโยค2ส่วนและประโยค3ส่วน จำให้ดีนะคะโครงสร้างประโยค จะแบ่งเป็น2แบบนี่คุณครูใส่ปอปลาเกินมาจะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือประโยค2ส่วนและประโยค3ส่วน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าประโยค2ส่วนกับประโยค3ส่วนเป็นยังไง ในส่วนของประโยค2ส่วนก็คือ จะประกอบด้วยประธานบวกกับกริยา ประธานกับคำกริยานั่นเองเช่นคุณครูยกตัวอย่างมานี่คือตารางแยกประโยคของคุณครู ตารางก็จะมีภาคประธานและภาคแสดงซึ่งภาคประธานก็จะมีในส่วนของประธานและส่วนขยายประธาน ส่วนในภาคแสดงก็จะมีกริยาและส่วนขยายกริยานี่ในสำหรับประโยค2ส่วนนะคะ ทีนี้ก็มาดู เรามาดูว่า หมูเดินเราก็จะรู้แล้วว่าหมูทำอะไรเดินแต่ถ้าคุณครูอยากให้ประโยคนี้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นคุณครูก็จะ ใส่ในเติมในส่วนของ ส่วนขยายกริยาว่าช้าก็จะเป็นหมูเดินช้าประโยคก็จะมีความชัดเจนขึ้นโดยที่ใช้คำว่าช้ามาเป็นส่วนขยายกริยาของคำว่าเดินนั่นเองนักเรียนต่อไปเรามาดูในส่วนของ ตัวอย่างที่2ในส่วนของประโยค2ส่วนนะคะเหมือนเดิมประโยค2ส่วนก็จะมีในส่วนของภาคประธานและในส่วนของประธานและก็กริยา ทีนี้เราก็มาดูประโยคคุณครูบอกว่านักเรียนคุยนักเรียนคุยคุณครูอยากให้ประโยคมีความชัดเจนยิ่งขึ้นคุณครูก็จะใส่ในส่วนของ ส่วนขยายประธานว่านักเรียนชั้นป.5 คุย ดูเรื่องใช่ไหมคะก็คือเราก็ยังรู้ว่านักเรียนพูดคุยกัน แล้วคุณครูอยากให้มันมีความชัดเจนขึ้นมาอีกก็จะใส่คำว่าเสียงดังก็คือส่วนขยายกริยา ก็คือเป็นนักเรียนชั้นป.5 คุยเสียงดังคำว่าเสียงดังก็จะมาขยายส่วนของภาคแสดงก็คือกริยาคำว่าคุยนั่นเองว่านักเรียนคุยเสียงดัง เห็นไหมว่าประโยคมันก็จะมีความชัดเจนขึ้นมา ทีนี้เราก็มาดูอีกสัก ตัวอย่างหนึ่ง ครูบอกว่า น้องนอนหลับ นักเรียนก็จะนึกออกใช่ไหมคะว่าน้องทำอะไรนอนหลับอันนี้คือประโยคสองส่วนทีนี้คุณครูก็อยากให้มีความชัดเจนในประโยคยิ่งขึ้นก็คือคุณครูใส่คำว่าของฉันไป ของฉันก็คือส่วนขยายประธาน ซึ่งก็คือคำว่าน้องใช่ไหมคะนักเรียนนอนหลับ แต่อยากให้มันมีความชัดเจนขึ้นมาอีกคุณครูก็เลยใส่ส่วนขยายกริยาว่าสบายก็จะเป็นประโยคว่าน้องของฉันนอนหลับสบาย และนี่ก็คือประโยคสองส่วน ทีนี้เรามาดูในส่วนของประโยคสามส่วนซึ่งก็จะมีองค์ประกอบเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของประโยคสามส่วนก็จะประกอบด้วย ประธาน กริยาและก็กรรม ทีนี้เราก็มาดูกันในส่วนของประธานก็จะมีประธานแล้วก็ส่วนขยายประธาน กริยาส่วนขยายกริยาแต่ประโยคสามส่วนก็จะเพิ่มกรรมมาใช่ไหมคะนักเรียนเป็นส่วนที่3ก็คือกรรมและ ส่วนขยายกรรมนั่นเองคุณครูยกตัวอย่างคำว่านกจิกหนอน นกเป็นผู้กระทำกระทำยังไงจิกก็คือกริยาคำว่าจิกและใครเป็นผู้ถูกกระทำก็คือหนอน นกจิกหนอนเราก็จะรู้แล้วว่าใครทำแล้วทำอะไรกับใครทีนี้คุณครูอยากจะให้ประโยคเนี่ยมีความชัดเจนยิ่งขึ้นคุณครูต้องทำยังไง คุณครูก็ต้องใส่เติมส่วนขยายของประธานเช่นนกสีตัวสีเหลืองขยายประธานคือคำว่านกว่านกตัวสีเหลืองเจาะจงแล้ว จิก จิกอะไรอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำไมกลับมากลับมามาดูกันใหม่ นกตัวสีเหลืองจิกหนอนตัวอ้วน ทีนี้คุณครูก็จะมีในส่วนของ ส่วนขยายกรรมนั่นเองก็คือกรรมก็คือคำว่าหนอนก็คือผู้ที่ถูกกระทำ แล้วก็หนอนตัวอ้วนก็คือขยายเอาคำว่าตัวอ้วนมาขยายคำว่าหนอนซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นกรรมนั่นเอง ทีนี้ก็มาดูในส่วนของประโยคต่อมา คุณยายเก็บดอกมะลิ เราก็จะรู้ว่ามี3ส่วนคือส่วนแรกคือส่วนของประธานก็คือคุณยายส่วนที่2กริยาก็คือคำว่าเก็บและส่วนที่3คือกรรมก็คือคำว่าดอกมะลิ มี3ส่วนแล้ว รู้เรื่องแล้วแต่ว่าอยากจะให้ประโยคนี้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นคุณครูก็เลยใส่คำว่าคุณยายของฉัน คำว่าของฉันก็จะเป็นส่วนขยายประธานก็คือคำว่าคุณยายนั่นเองทีนี้เก็บ คุณยายของฉันเก็บ ดอกมะลิใช่ไหมคะเมื่อกี้นักเรียน นี่ก็คือมาแล้ว คุณยายของฉันเก็บดอกมะลิ นี่ก็คือทำให้เราเห็นถึงความชัดเจนว่าคุณยายของฉันนะเก็บดอกมะลิทีนี้มาดูในส่วนของประโยคไปเมื่อเราเรียนรู้ในส่วนของประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันไปแล้วเบื้องต้นเดี๋ยวคุณครูก็จะมีแบบ ทดสอบเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำลงในสมุดมีทั้งหมด1 2 3 4 5มี5ข้อและมี1ข้อที่คุณครูทำเป็นตัวอย่างก็คือในส่วนของ ลมพัดแรง ลมพัดแรงอันนี้เป็นนักเรียนคิดว่าเป็นประโยคกี่ส่วน เป็นประโยคกี่ส่วนคะ คำว่าลมพัดประโยคที่ว่าลมพัดแรงเป็นประโยค2ส่วนนั่นเองก็คือประกอบไปด้วยในส่วนของประธานและกริยาซึ่งคำว่าลมก็จะทำหน้าที่เป็นประธาน พัดทำหน้าที่เป็นกริยาและคำว่าแรงเป็นทำหน้าที่ไปขยายคำกริยานั่นเองเราจะไม่เห็นผู้ที่ถูกกระทำเพราะฉะนั้น ในส่วนของกรรมขยายกรรมเราก็จะขีดไว้นะคะว่าไม่มี ต่อไปนักเรียนก็พิจารณาดูประโยคที่คุณครูให้มามีฉันอ่านนิทานอีสป ปองปลูกต้นมะม่วง แม่ร้องเพลงลูกทุ่ง ผึ้งดูดน้ำหวาน แล้วก็ผีขอโทษค่ะ พี่ของนิดดูโทรทัศน์ มีทั้งหมด 5 ข้อที่นักเรียนจะต้องทำเอง ทีนี้เราก็มาสรุปกันอีกรอบหนึ่งในส่วนของวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของประโยคและส่วนประกอบของประโยคนั่นเอง ประโยคก็คือกลุ่มคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างเป็นระบบระเบียบมีความหมายว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร สื่อความหมายออกมาให้เรารู้ ซึ่งประโยคก็จะมีโครงสร้างของประโยคก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วน2แบบก็คือ แบบที่1ก็คือประโยค2ส่วน และแบบที่2ก็คือประโยค3ส่วน ประโยค2ส่วนประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็ประโยค2ส่วนก็จะประกอบไปด้วย ประธานและกริยา ซึ่งอาจจะมีส่วนขยายประธานหรือส่วนขยายกริยาเข้าไปอันนี้แล้วแต่บริบทของประโยค ส่วนประโยค3ส่วนก็จะมี3องค์ประกอบก็คือประธานกริยาและกรรม กรรมก็คือผู้ที่สิ่งที่ถูกกระทำหรือผู้ที่ถูกกระทำนั่นเอง ทีนี้นักเรียนก็ลงมือทำแยกส่วนประกอบของประโยคให้คุณครู แล้วก็ส่งถ่ายรูปส่งมาลงมาในไลน์เหมือนเดิม สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจหรือสงสัยสามารถสอบถามครูได้เช่นเคย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ